สำหรับศรีสุวรรณนั้นต้องบอกว่าโลภและโง่บัดซบพอมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นประชาชนย่อมจะเกิดข้อกังขาว่าที่ผ่านมาการร้องของศรีสุวรรณมันเป็นไปเพื่อประโยชน์ของสังคมหรือเพื่อทำหากินส่วนตัวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นมันคอร์รัปชันเยอะที่สุดเราจะล้างบางไอ้นักการเมืองชั่วๆริยำตำบอนพวกนี้ตัวเหี้ยทั้งหลาย เรื่องที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นข่าวใหญ่มากมันเป็นภาพสะท้อนและส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสถานการณ์การเมืองและสังคมไทยเนื่องจากประเทศไทยนั้นอย่างที่เรารับรู้รับทราบกันคือถูกกัดกินด้วยการคอร์รัปชันและทุจริตประพฤติมิชอบมีตัวการสำคัญก็คือนักธุรกิจและบรรดาข้าราชการนักการเมืองข้าราชการประจำรวมถึงข้าราชการการเมืองด้วยที่รวมหัวกันทำตัวเป็นกาฝากกัดกินประเทศชาติและประชาชนอย่างไม่หยุดไม่หย่อนภาวะการแบบนี้มันก็เลยเกิดอาชีพนักร้องปรากฏที่รู้จักมักจีของประชาชนสื่อมวลชนสังคมไทยหลายคนเช่นอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเรืองไกรลีกิจวัฒนะวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันแจ็ควัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์แต่ในบรรดานักร้องเรียนทั้งหมดทั้งมวลไม่มีใครที่เกินคนที่ชื่อศรีสุวรรณจันยาศรีสุวรรณจันยาร้องเรียนมากบ่อยครั้งจนกระทั่งในรอบ1ปีนั้นมีคนดักทำร้ายถึง2ครั้งเฉลี่ยแล้วศรีสุวรรณจันยาในปี 2565 ร้องเรียนเรื่องต่างๆรวม57ครั้งสัปดาห์ละมากกว่า1ครั้งวันที่ถูกชกตีทุบต่อยนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในวันที่ 18 ตุลาคม 2565 โดยนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลอายุ 62 ปีชกต่อยนายศรีสุวรรณบริเวณใต้ตึกกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระหว่างที่นายศรีสุวรรณยื่นหนังสือร้องเรียนบก.ปท.ให้ตรวจสอบโน้ตอุดมแต้พานิชกรณีเนื้อหาในเดี่ยว 13 สนับสนุนการชุมนุมครั้งที่2ที่นายศรีสุวรรณโดนทำร้ายร่างกายคือวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 ถูกนายทศพลธนานนท์โสพลกุลอายุ 67 ปีก่อเหตุตบหน้านายศรีสุวรรณหลังจากเข้าให้ปากคำต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งกรณีร้องสอบนโยบายเงินดิจิทัลพรรคเพื่อไทยโดยผู้ก่อเหตุอ้างว่าการร้องเรียนนายศรีสุวรรณในเรื่องต่างๆนั้นเป็นการขัดขวางการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านผู้ชมจำได้นะเรื่องพฤติกรรมของศรีสุวรรณจันยาผมเคยเตือนไปตรงๆแล้วครั้งหนึ่งในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่140เรื่องชัชชาติกับศรีสุวรรณความพอดีของนักร้องอยู่ที่ไหนออกอากาศเมื่อวันศุกร์ที่3มิถุนายนหรือเมื่อกว่า1ปี7เดือนที่แล้วโดยตอนนั้นศรีสุวรรณไปยื่นร้องเรื่องให้กกต.ตรวจสอบคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งเพิ่งได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากทมกรณี การชักชวนให้คนเก็บป้ายหาเสียงมาทำเป็นกระเป๋าพร้อมกับโพสต์ยั่วยุแฟนคลับคุณชัชชาติว่าเป็นข้อความที่ไม่เหมาะสมตอนนั้นผมพูดยังไงท่านผู้ชมจำได้ป่ะผมเตือนคุณศรีสุวรรณว่าสถานการณ์บ้านเมืองนี้เมืองนี้ประเทศนี้ยังจำเป็นต้องมีนักร้องอาชีพอย่างศรีสุวรรณจันยาแต่การร้องผมแนะนำว่าต้องดูความเหมาะสมเป็นกรณีกรณีไปไม่ใช่สักแต่ว่าตื่นเช้ามาเปิดหน้าหนังสือพิมพ์แล้วเขียนจดหมายไปร้องเรียนเรื่องโน้นเรื่องนี้โดยไม่มีข้อมูลอะไรมากไปจากกว่าข้อมูลข่าวและนี่คือสิ่งที่ศรีสุวรรณจันยาทำทุกวันเปิดหนังสือพิมพ์อ่านมีอะไรเป็นประเด็นก็ขีดเส้นใต้เอาประเด็นตรงนั้นมาร้องที่สำคัญคือเราต้องดูข้อมูลข้อเท็จจริงพิจารณาถึงผลได้ผลเสียด้วยทีนี้คุณศรีสุวรรณเมื่อไม่ยอมฟังสิ่งที่ผมแนะนำและตักเตือนยังไม่ปรับเปลี่ยนวิธีพฤติกรรมทั้งที่เจ้าตัวเพิ่งจะเข้าทำพิธีอุปสมบทที่วัดป่ามะไฟจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2566 เป็นเวลา 15 วัน แล้วเพิ่งสึกออกเมื่อต้นปีนี้เองพอสึกไม่ได้ก็เกิดเรื่องทันทีวันศุกร์ที่แล้ว 26 มกราคม 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบบก.ปปป.พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบการทุจริตปปท.นะฮะการทุจริตภาครัฐและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติปปช.ได้จับกุมผู้ต้องหาร่วมกระบวนการข่มขู่เรียกเงินจากเจ้าหน้าที่รัฐเบื้องต้นผู้ต้องหามี3คนคือ 1. ศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน 2. นายยศวริศชูกล่อมหรือมีฉายาว่าเจ๋งดอกจิกสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ 3. นางสาวพิมณัฐาจิรพุทธิภาคหรือการ์ตูนอดีตผู้สมัครสสจังหวัดอุตรดิตถ์พรรครวมไทยสร้างชาติและเป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมกับนายเจ๋งดอกจิกความผิดคือข่มขู่เรียกรับเงินจากนายณัฐกิจทองทิพย์อธิบดีกรมการข้าวจำนวน3ล้านบาทก่อนเจรจาต่อรองให้ลดเหลือ1,500,000 บาทแลกกับการยุติเรื่องร้องเรียนโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการปลูกข้าวและโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าวอ้างว่าพบข้อพิรุธที่สอบไปในทางทุจริตหลังจากเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสอบปากคำศรีสุวรรณและเจ๋งดอกจิกเป็นเวลานานเกือบ9ชั่วโมงศรีสุวรรณแน่นอนที่สุดให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก่อนวางเงินสด 400,000 บาทเพื่อขอประกันตัวออกไปอย่างไรก็ดีหลังจากการบุกจับนายศรีสุวรรณและพวกก็มีนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรได้ออกมาเปิดเผยว่านายศรีสุวรรณจันยาและเจ๋งดอกจิกนั้นมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อกรรมาธิการติดตามงบในวันที่ 20 ธันวาคม 2566 เรื่องการขอให้ตรวจสอบการใช้งบกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมาแล้วแต่เรื่องของกรมฝนหลวงยังไม่ถูกบรรจุเป็นวาระพิจารณาของคณะกรรมาธิการเนื่องจากยังอยู่ในระยะเวลาของการตรวจสอบหาข้อมูลข้อเท็จจริงทางฝั่งตำรวจเองก็ออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ยืนยันว่ากรณีศรีสุวรรณกับเจ๋งดอกจิกนั้นได้กระทำกันเป็นกระบวนการคือนักรีดทรัพย์ที่แอบแฝงไว้ในคราบนักร้องเรียนวันจันทร์ที่ 29 มกราคม 2567 ฝั่งตำรวจคือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเปิดเผยว่าพฤติการของกระบวนการนายศรีสุวรรณและพวกชัดเจนว่ามีการวางแผนทำเป็นขั้นตอนทั้งคนชี้เป้าและคนเคลียร์คนรับเงินและยังพบผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอีกหลายคนซึ่งจะต้องเรียกเข้ามาสอบปากคำโดยมีคนหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนให้ข้อมูลกับระดับผู้สั่งการในกระบวนการดังกล่าวมีการร้องเรียนในที่ต่างๆและยังมีข้อมูลว่าหน่วยงานอื่นที่ถูกเรียกรับทรัพย์จากกลุ่มดังกล่าวในระดับ100 ล้านบาทแต่ยังไม่มีการจ่ายเงินพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวว่าเชื่อว่าน่าจะมีผู้สั่งการในระดับสูงขึ้นไปอีกนอกเหนือจากผู้ต้องหา3คนขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนยืนยันว่าตำรวจยังต้องการตัวปลาใหญ่กว่านี้แต่ไม่ขอระบุว่าเป็นนักการเมืองหรือไม่ประเด็นครับท่านผู้ชมครับพฤติกรรมการข่มขู่รีดทรัพย์โดยใช้อาชีพนักร้องตัวเองเป็นเครื่องมือของศรีสุวรรณกับพรรคพวกนั้นต้องเป็นเวรกรรมที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบกันไปว่ากันไปตามพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงแต่ตอนนี้เรื่องยังไม่จบยังมีข้อมูลเชิงเปิดเผยและเชิงลึกที่ทยอยถูกคายออกมาแต่ละฝ่ายโดยผมและทีมงานที่ติดตามเรื่องนี้มาแต่ต้นพบเห็นว่าเรื่องนี้มีความผิดปกติน่าเคลือบแคลงสงสัยในหลายๆประเด็นข้อแรกทั้งนี้ทั้งนั้นงานนี้ไม่เพียงแต่ฝั่งศรีสุวรรณต้องเข้าสู่กระบวนการทางคดีความเพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่ฝั่งข้าราชการเองโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำลังถูกกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นกรมฝนหลวงหรือกรมการข้าวและอื่นก็ต้องถูกสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยหากผิดจริงต้องรับโทษไม่ใช่แค่สอบกันแค่ในกรมสอบกันในกระทรวงบอกว่าจบแล้วโปร่งใสบริสุทธิ์ไม่มีอะไรกอไผ่ผิดปกติมากท่านผู้ชมครับข้อที่2ที่สำคัญตามข่าวที่แพร่สะพัดจะมีการลือว่ามีนายหมูซึ่งเป็นคนใกล้ชิดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์นั้นเป็นคนพาภริยาของอธิบดีกรมการข้าวนำเงินไปมอบให้กับนายศรีสุวรรณเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ปีที่แล้วโดยอ้างว่าต้องการให้มีการร้องเรียนนั้นยุติลงและไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อต่อองค์กรซึ่งเรื่องนี้ในเวลาต่อมาอธิบดีกรมการข้าวพยายามออกมาปฏิเสธเสียงแข็งยืนยันว่าไม่เป็นความจริงอธิบดีกรมการข้าวชี้แจงกรณีมีการพาดพิงนายหมูที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์ว่าเป็นผู้พาภริยาอธิบดีกรมการข้าวนำเงินไปมอบนายศรีสุวรรณยืนยันว่าตนเองและภริยาได้รวบรวมข้อมูลมานานพอสมควรก่อนแจ้งความดำเนินคดีโดยทีมงานที่ปรึกษารัฐมนตรีไม่มีใครทราบเรื่องนี้สักคนจนวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ด้วยความรำคาญใจตัวเองและภริยาจึงชวนนายหมูที่ปรึกษารัฐมนตรีธรรมนัสไปหานายศรีสุวรรณที่บ้านด้วยเพื่อให้เป็นไปพยานว่าไม่ได้จ่ายเงินและไม่ได้คุยเรื่องเคลียร์เงินจริงๆแล้วในข้อมูลที่ผมได้มานั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำเรื่องนี้ให้ข้อมูลว่าครั้งนั้นที่ไปอธิบดีมีการจ่ายเงินไปแล้ว 500,000 บาทโดยอธิบดีบอกว่าจากนั้นศรีสุวรรณก็ได้แถลงข่าวร้องเรียนเรื่องฝนหลวงที่สภาและไม่ได้พบกันอีกมีเพียงภรรยาที่ไปพบซึ่งการให้เงินนายศรีสุวรรณเป็นการล่อซื้อที่ให้ไปหลายครั้งเพื่อเป็นการล่อซื้อทั้งสิ้นโดยทุกครั้งได้หารือกับตำรวจทั้งนี้ด้วยความคับแค้นเจ็บใจ ความที่ตัวเองเป็นคนหัวร้อนตัวเองกับภรรยาจึงวางแผนเพื่อไม่ให้รัฐมนตรีต้องเดือดร้อนจึงจ้างทนายความมาสู้คดีตายเป็นตายซึ่งผลการสอบสวนก็ชี้ชัดว่าตนเองไม่ได้ทำผิดหลังนายศรีสุวรรณถูกจับตนเองโทรศัพท์ไปแจ้งให้รัฐมนตรีทราบและกราบขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งรัฐมนตรีก็ให้กำลังใจตนเองบอกว่าจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบอีกครั้งเราขอโทษนายที่ไม่ได้บอกก่อนเพราะกลัวทีมงานนายเดือดร้อนนี่คือสิ่งที่อธิบดีกรมการข้าวเรียกรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรกรรมว่าเป็นนายซึ่งผมไม่เห็นด้วยท่านผู้ชมครับข้าราชการชื่อบอกเราเป็นข้าราชการเป็นข้ารับใช้ราชการนายของอธิบดีกรมการข้าวคือผมและท่านผู้ชมเราเป็นผู้เสียภาษีอากรให้แต่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหรือรัฐมนตรีคนไหนก็ตามที่ดูแลกระทรวงเกษตรสหกรณ์เขาไม่ใช่นายคุณเขาเป็นผู้บังคับบัญชาในภาพรวมและตำแหน่งที่คุณควรจะเรียกเขาคือท่านรัฐมนตรีไม่ใช่นายคำว่านายของคุณที่คุณเรียกเขานี่แสดงว่าความสัมพันธ์คุณกับรัฐมนตรีธรรมนัสลึกซึ้งมากและที่ผมรู้มาคุณกับเฉลิมชัยศรีอ่อนก็โคตรจะลึกซึ้งเช่นกันเพราะฉะนั้นขอให้จะเรื่องอะไรก็ตามคุณดำรงศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการถ้าคุณเป็นข้าราชการที่สุจริตไม่เคยทำงานให้กับรัฐมนตรีกระทรวงว่าการกระทรวงเกษตรในการหาเศษหาเลยแล้วส่งเข้าหาตัวรัฐมนตรีแล้วคุณต้องเรียกเขาแค่ท่านรัฐมนตรีก็พอนี่คุณเรียกนายเลยนายคือคนที่คุณต้องไปรับใช้เขาทุกเรื่องไม่ว่าจะถูกหรือผิดคุณระมัดระวังคำพูดของคุณหน่อยก็แล้วกันในวันเดียวกันนั้นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากลับให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้กระทรวงเกษตรเป็นผู้เสียหายตนเป็นผู้บังคับบัญชาและสนิทสนมกับอธิบดีกรมการข้าวรวมถึงภรรยาทุกเรื่องที่ผู้ใต้บังคับบัญชามีปัญหาจะมาปรับทุกข์กับตนตั้งแต่ต้นจนปลายเรื่องตนรับรู้มาตลอดแต่ไม่อยากพูดมากไม่เกิดประโยชน์เพราะจะเป็นการแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่ย้ำว่าศาลตั้งต้นในการจับกุมไม่ได้เริ่มจากพนักงานสอบสวนแต่เริ่มจากการมาปรับทุกข์กับตนจึงแนะนำให้ปรึกษาที่กฎหมายท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเอะใจบ้างไหมเรื่องศรีสุวรรณจรรยานั้นคงไม่ต้องเถียงกันละตอนนี้ตายสนิทละกว่าจะสู้คดีได้กว่าจะออกมาได้อีกนานแต่ข้อสังเกตเนี่ยผมมีหลายเรื่องมีคำถามชวนสงสัยหนึ่งทำไมในการให้สัมภาษณ์วันเดียวกันอธิบดีกรมข้าวบอกว่าทำเองกับภรรยาทั้งหมดเรื่องนี้นายคือร้อยเอกธรรมนัสซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไม่เกี่ยวข้องไม่รับรู้พอศรีสุวรรณถูกจับเขาถึงไปแจ้งข่าวขณะเดียวกันร้อยเอกธรรมนัสกลับบอกว่าตัวเองรับรู้เรื่องมาแต่ต้นจนปลายย้อนแย้งกันท่านผู้ชมแถมธรรมนัสยังบอกว่าตัวเองแนะนำให้อธิบดีไปปรึกษาฝ่ายกฎหมายเองแต่อธิบดีบอกว่าเรื่องนี้นายก็คือธรรมนัสไม่เกี่ยวข้องไม่รับรู้พอศรีสุวรรณถูกจับเข้าไปแจ้งข่าวแสดงว่าปรึกษาหารือกันแล้วกำหนดตัวละครกำหนดบทที่เล่นนั้นมันไม่ตรงตามบทละครไม่ตรงต่อข้อเท็จจริงสองประเด็นทุจริตต่างๆที่ศรีสุวรรณยื่นและกำลังยื่นสอบทั้ง กรมฝนหลวงและการบินเกษตรกรมข้าวท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดเหมือนผมว่าปปช.เองต้องเข้าไปจัดการสอบให้กระจ่างถ้าทำผิดต้องรับโทษที่อธิบดีกรมข้าวบอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วผมไม่ผิดถามว่าเป็นการสอบในกระทรวงหรือเปล่าถ้าไม่ผิดไม่ผิดยังไงเพราะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วถ้ามีให้กระทรวงต้นสังกัดเป็นคนการสอบแล้วนั้นก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่เป็นปกติธรรมดาปปช.จริงๆแล้วเนี่ยผิดปกติมากที่คุณทำหน้าที่ไปจับธรรมดาปปช.ไม่ได้มีหน้าที่ทำอันนี้นะมันเป็นกระบวนการหรือเปล่าที่จะไปเตะตัดขานักการเมืองบางคนจับศรีสุวรรณแล้วต้องไปดำเนินการตรวจสอบอธิบดีกรมการข้าวและเรื่องอื่นให้ครบถ้วนให้กระจ่างแจ้งด้วยกันทั้งสองฝ่าย 3. นอกจากนี้ผมขอเตือนท่านอธิบดีกรมการข้าวเรื่องหนึ่งคุณเป็นระดับอธิบดีเวลาสัมภาษณ์ออกสื่อคุณเรียกธรรมนัสพรหมเผ่าว่านายทุกคำรัฐมนตรีมีมาแล้วจากไปแต่เจ้านายที่แท้จริงของคุณคือประชาชนนอกจากนั้นแล้วระหว่างที่ผมฟังอธิบดีกรมการข้าวแถลงข่าวผมเกือบเชื่อแล้วแต่อุแม่เจ้าผมเลือกไปเห็นคุณวรัญชัยโชคชนะยืนเป็น background ข้างหลังทำให้ผมฉุกคิดได้หน่อยว่าเวลาคุณวรัญชัยยืนหลังใครก็ตามเรื่องนี้น่าจะมีกลิ่นตุตุสุดท้ายแล้วหลายเรื่องก็จบไม่ค่อยดีท่านผู้ชมจำได้ไหมคุณวรัญชัยชอบไปยืนข้างหลังคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ตอนแถลงข่าวอยู่เป็นประจำท่านผู้ชมครับเรื่องศรีสุวรรณจรรยาอธิบดีกรมข้าวนี่ไม่ได้มีนัยยะเฉพาะในเรื่องกระบวนการร้องเรียนตบทรัพย์เรียกทรัพย์จากข้าราชการที่มีจุดอ่อนเรื่องข้อกล่าวหาการทุจริตในการดำเนินโครงการต่างๆเท่านั้นแต่ในทางการเมืองแล้วมีประเด็นอื่นๆอย่างมากมายคำถามมีอยู่อย่างนี้ท่านผู้ชมถ้าผู้ต้องหาทั้ง3คนมีความผิดจริงใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์เบื้องต้นคนที่ค่อนข้างจะโชคร้ายเพราะโดนขี้กระเด็นมาโดนก็คือคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้รับผลกระทบทางการเมืองอย่างเต็มๆโดยเฉพาะแล้วอย่างยิ่งกรณีของเจ๋งดอกจิกนอกจากเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วยังเคยเป็นหนึ่งในคณะทำงานเขตราชการที่ 11 ด้วยเช่นเดียวกันกับนางสาวพิมณัฐฐาหรือการ์ตูนคุณพีรพันธ์เพิ่งตั้งเป็นคณะทำงานเขตตรวจราชการที่ 11 เพิ่มเติมอยู่ทีมเดียวกับเจ๋งดอกจิกลงนามเมื่อวันที่ 26 มกราคมคือวันเกิดเหตุที่ตำรวจรวบตัวคนทั้งสองนั่นเองล่าสุดหลังเกิดเรื่องดังกล่าวก็มีการยกเลิกคำสั่งเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณเจ๋งดอกจิกไม่เกี่ยวกับพรรคและไม่เกี่ยวคุณพีรพันธ์เลยเพราะว่าเจ๋งดอกจิกนั้นเข้ามาร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นก็เพราะว่าเป็นเพื่อนสนิทของแรมโบ้ซึ่งแรมโบ้นั้นก็คือทีมงานลุงตู่อีกประการหนึ่งเป็นที่รู้กันว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านั้นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนั้นก็เหมือนกับเป็นตัวตายตัวแทนพลเอกประยุทธ์ที่ทำการเมืองต่อไปการจะทำเรื่องนี้แล้วพาดพิงถึงคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคนั้นย่อมกระทบไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยเขาเรียกว่าความแค้นนี้เป็นแค้นสั่งฟ้า ก็เลยตกเป็นเป้าโจมตีเรื่องนี้จะมีเกี่ยวพันกับสภาวะทางการเมืองไทยจะเชื่อมโยงไปอีกหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นกรณีพรรคก้าวไกลคุณศักดิ์สยามพรรคภูมิใจไทยคดีหมูเถื่อนตีนไก่เถื่อนที่เชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์กล่าวโดยสรุปท่านผู้ชมครับนี่บทสรุปที่สำคัญมากศรีสุวรรณติดกับดักเพราะเจ๋งดอกจิกรับงานมาจากคุณธรรมนัสพรหมเผ่าวงในเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่คุณธรรมนัสกับเจ๋งดอกจิกสนิทสนมกันมากผมเอารูปไปขึ้นไปดูสนิทกันมานานแล้วส่วนเมื่อถามว่าตัวอธิบดีกรมการข้าวนั้นบริสุทธิ์หรือเปล่าผมเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ดีกว่าท่านผู้ชมผมไม่ตอบคำถามนี้แต่ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังท่านผู้ชมรู้มาผมเนี่ยถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ทำงานสื่อมวลชนมา 40 กว่าปีแล้วผมอยู่ในแวดวงนี้ผมผ่านมาหมดแล้วสำหรับผมแล้วกระทรวงเกษตรถือเป็นกระทรวงเกรด A ถือว่าเป็นกระทรวงมีปัญหาการคอร์รัปชันมากที่สุดทุกยุคทุกสมัยแต่ที่ไหนเป็นเงินทั้งนั้นท่านผู้ชมไม่สังเกตเลยว่านักการเมืองแม่งแข่งกันที่จะมานั่งเป็นเสนาบดีกระทรวงเกษตรคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเคยเป็นผู้ช่วยเกษตรมาก่อนย่อมรู้แผนที่เส้นทางภายในกระทรวงเกษตรดีว่ามีอะไรบ้างจุดไหนบ้างรู้เส้นสนคนไหนดีท่านผู้ชมรู้ไหมว่าตำแหน่งแห่งที่อธิบดีในกระทรวงเกษตรนั้นบางครั้งบางเวลาอธิบดีกรมชลประทานจะได้ตำแหน่งขึ้นมาผมไม่พูดถึงยุคไหนสมัยไหนและไม่พูดถึงคนไหนนะครับกรมชลประทานอธิบดีมีงบประมาณที่ต้องดูแลในการสร้างเขื่อนเป็นหลายหมื่นล้านจนถึงแสนล้านและการก่อสร้างนั้นมีเปอร์เซ็นต์เยอะมากบางคนยอมเสียเงินถึง 1,000 2,000 ล้านเพื่อดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมชลประทานนี่เป็นข้อเท็จจริงอธิบดีกรมวิชาการเกษตรกรมวิชาการเกษตรนี่โปรเจกต์เยอะมากเงินทองมีเยอะแยะไปหมดอธิบดีกรมฝนหลวงกรมฝนหลวงนี่มันคอร์รัปชันกันทุกเม็ดการจัดซื้อจัดจ้างการจัดซื้อเครื่องบินนักบินโน่นนี่นั่นเน่าเฟะจนไม่รู้เน่ายังไงนักการเมืองยังมีอีกหลายกรมกรมปศุสัตว์แต่ท่านผู้ชมจำไม่ได้เหรอก็ไอหมูเถื่อนตีนไก่เถื่อนฝีมือกรมปศุสัตว์ทั้งนั้นจนวันนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์ก็ยังอยู่รอดปลอดภัยไม่เดือดร้อนอธิบดีกรมประมงล่ะเช่นกันหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นโครงการกล้ายางโครงการโคล้านตัวโครงการจำนำข้าวมาจากกระทรวงเกษตรทั้งนั้นถึงแม้จะไม่ได้ใช้งบประมาณภาครัฐของกระทรวงเกษตรแต่ต้องผ่านการเห็นชอบจากหน่วยงานภายในกระทรวงเกษตรที่เกี่ยวข้องล่าสุดมหากาพย์หมูเถื่อนไก่เถื่อนตีนไก่เถื่อนมีผลประโยชน์เป็นแสนล้านท่านผู้ชมสังเกตได้ดีหมูเถื่อนไก่เถื่อนเห็นข่าวมาตั้งหลายเดือนเป็นปีแล้วและผมก็ชี้เห็นแล้วว่าเป็นการบูรณาโกงกันระหว่าง3กรมคือกรมศุลกากรสังกัดกระทรวงการคลังกรมประมงกรมปศุสัตว์ซึ่งสังกัดอยู่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่า ถ้ากรมปศุสัตว์แม่งไม่เล่นด้วยกรมประมงไม่เล่นด้วยกรมศุลกากรไม่เล่นด้วยมันจะมีหมูเถื่อนไก่เถื่อนไงจนวันนี้ไอ้อธิบดีสามกรมยังไม่ได้ถูกตรวจสอบอะไรเลยแม้แต่เนี่ยนี่คือประเทศไทยท่านผู้ชมแม่งระยำนะท่านผู้ชมผมกล้าฟันธงเลยผมยังหาไม่เจอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่มีความซื่อสัตย์ไม่คดโกงไม่ทุจริตไม่คอร์รัปชันผมยืนยันคำนี้พิจารณาจากอดีตถึงปัจจุบันแล้วตำแหน่งอธิบดีต่างๆในกระทรวงเกษตรไม่ได้มากันง่ายๆต้องพึ่งบุญนักการเมืองและพึ่งบุญนักการเมืองอะไรพึ่งดีที่สุดล่ะถ้าไม่ใช่การให้เงินใต้โต๊ะอิงแอบผลประโยชน์ด้วยกันทั้งสิ้นอธิบดีบางอธิบดีอย่างเช่นอธิบดีกรมการวิชาการท่านผู้ชมรู้ไหมพ่อค้าเต้ยเงินเลยนะลงขันกันให้รัฐมนตรีเพื่อช่วยแต่งตั้งคนของตัวเองเป็นอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเพื่ออะไรไหมเพื่อสั่งของสินค้าจากกลุ่มพ่อค้าพวกนี้เมื่อมีการเปลี่ยนยุคของกระทรวงเกษตรจากนายเฉลิมชัยศรีอ่อนพรรคประชาธิปัตย์มาเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพรรคพลังประชารัฐท่านผู้ชมรู้มาว่าช่วงที่เฉลิมชัยอยู่ก็จะมีข้าราชการบางคนเนี่ยแหละใหญ่ผมเอ่ยชื่อเลยเดาๆกันไปเถอะผมพูดมาทั้งรายการเดินหน้าเก็บตังค์โครงการต่างๆแล้วส่งต่อให้นักการเมืองบางคนเขาเรียกว่าเงินไหลตามท่อพอเปลี่ยนรัฐมนตรีจากเฉลิมชัยมาเป็นธรรมนัสพรหมเผ่าโครงการหลายโครงการมันไม่สิ้นสุดมันจะได้ก็ต่อเมื่อใช้เวลาสักพักหนึ่งมันก็เลยปรากฏการที่ศัพท์เขาเรียกว่าเงินค้างท่อเงินค้างท่อเป็นการปฏิบัติการหลอกกันไปหลอกกันมาไอ้คนที่มีอำนาจในกระทรวงเกษตรสมัยก่อนก็ต้องบอกคนของตัวเองเฮ้ยงานนี้จบแล้วมึงเอาเงินมาให้กูนะครับนายเดี๋ยวผมส่งให้ไอ้คนเข้ามาใหม่ก็บอกเฮ้ยไอ้เงินค้างท่อเรื่องนี้มึงเอามาให้กูมึงอย่าไปให้ไอ้คนเก่านะครับนายท่านผู้ชมเห็นอย่างเรื่องนี้ไม่ได้เป็นความขัดแย้งในเรื่องคนดีคนเลวมันเป็นความโลภของนักการเมืองแล้วก็ความงี่เง่าความเห็นแก่ตัวความมีกิเลสของข้าราชการประจำที่แม่งต้องการลาภยศสรรเสริญวิ่งเข้าไปรับใช้ผมจะเก็บเงินท่านให้ตรงนี้ผมจะเอาโครงการตรงนี้มากรมนี้มาได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ผมเป็นคนนายหน้าหน้าเสือนี่แหละคือเงินไหลตามท่อท่านผู้ชมครับผมเชื่อท่านผู้ชมฟังผมมาแล้วท่านผู้ชมเห็นด้วยผมแน่นอนว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นมันคอร์รัปชันเยอะที่สุดสังเกตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี้ยการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกเศรษฐาถึงก็หลุดปากมาเลยว่ายังอยู่ที่กระทรวงเกษตรกระทรวงเดียวที่ไม่ยอมเขียนว่ารายละเอียดโครงการในกระทรวงเกษตรมีอะไรบ้างกลัวจะเปิดเผยไปไงว่ามีเงินอยู่ตรงไหนบ้างที่ใดอย่างไรท่านผู้ชมครับเราจะล้างบางไอ้นักการเมืองชั่วๆระยำตำบอนพวกนี้แล้วข้าราชการเลวๆตัวเหี้ยทั้งหลายที่สนับสนุนในนักการเมืองแล้วหวังตำแหน่งแห่งที่อธิบดีกรมข้าวคนนี้ได้รับการแต่งตั้งจากเฉลิมชัยศรีอ่อนให้ขึ้นมาเป็นอธิบดีและภรรยาก็เป็นเจ้าของฟาร์มหมูฟาร์มไก่ก็ไปคิดดูเอาเองก็แล้วกันไอ้ที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็คือปัญหาตีนไก่กับหมูเถื่อนไม่ใช่เหรอผมไม่ได้กล่าวหาว่าภรรยาของท่านอธิบดีเกี่ยวข้องแต่น่าจะให้DSI ไหนๆก็ทำเรื่องนี้แล้วตรวจสอบซ้ำลงไปได้ไหมให้ละเอียดเพื่อความโปร่งใสเพื่อความแจ้งจางปางยืนยันในความซื่อสัตย์สุจริตกันชิบหายเลยสำหรับศรีสุวรรณนั้นต้องบอกว่าโลภและโง่บัดซบชะตากรรมในคดีนี้ต้องขึ้นพยานหลักฐานถ้าผิดต้องถูกจัดการตามกฎหมายตอนนี้เหมือนน้ำลดตอผุดสื่อมวลชนทั้งหลายเริ่มขุดคุย บ้านเรือนไทยของศรีสุวรรณที่พิษณุโลก 6 ล้านบาทมีที่มาที่ไปยังไงพอมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นประชาชนย่อมจะเกิดข้อกังขาว่าที่ผ่านมาการร้องของศรีสุวรรณมันเป็นไปเพื่อประโยชน์ของสังคมหรือเพื่อทำหากินส่วนตัวท่านผู้ชมครับผมจะเล่าความจริงให้ฟังเรื่องสมัยก่อนนอกจากผมตำหนิแนะนำศรีสุวรรณไปแล้วว่าคุณอย่าซีซัวร้องคือมีเรื่องอะไรเล็กใหญ่น้อยสำคัญไม่สำคัญคุณร้องแม่งหมดผมเนี่ยเห็นใจเขาท่านผู้ชมรู้ไหมผมอุตส่าห์ให้เงินเขาก้อนหนึ่ง400,000 บาทผมให้คนสนิทผมคือคุณสุรวิทย์วีรวรรณถือไปให้เขาบอกว่าคุณสนธิให้มาเพื่อให้กำลังใจเป็นค่าใช้จ่ายในการทำงานเพราะผมยังเชื่อว่าเขาทำงานด้วยความบริสุทธิ์จริงๆท่านผู้ชมครับรู้จักคนรู้จักหน้าแต่ไม่รู้จักใจนี่คือบทเรียนผมได้แต่ผมช่วยเขาด้วยจิตใจบริสุทธิ์เพราะผมสงสารเขาผมไม่รู้ว่าเขาได้รายได้มาจากไหนท่านผู้ชมตอนนี้เห็นด้วยผมมาว่าต่อให้หมดศรีสุวรรณไปเมืองไทยก็ยังคงต้องการนักร้องแต่ต้องเป็นนักร้องเรียนที่ใจซื่อมือสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมและตรวจสอบได้เพราะประเทศไทยนั้นข้าราชการนักการเมืองตำรวจล้วนไว้ใจไม่ทั้งสิ้นท่านผู้ชมครับถ้าผมเสนอให้ประธานมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินใช้ยามูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเป็นหลักในการร้องเรียนเรื่องที่ไม่ยุติธรรมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินมีผลงานในการระดมเงินมา70 ล้านบาทจากพ่อแม่พี่น้องแจกจ่ายฟ้าทลายโจรไปทั่วประเทศคนเป็นหมื่นๆคนเป็นแสนๆคนรอดตายเพราะยาฟ้าทลายโจรหลักฐานการใช้จ่ายเงินมีหมดผมฝากให้คิดต้องมีคนร้องเรียนแต่ต้องเป็นคนร้องเรียนที่โปร่งใสและรู้หลักการในการร้องเรียนมีหลักฐานประกอบมี background ไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียวแล้วไปยื่น ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม